พบกับรัชพลศิริสาครที่ปรึกษากฎหมาย เมื่อได้ใบสั่งมานะครับ ไม่ว่าจะโดนยึดใบขับขี่หรือไม่ หรือว่าใบสั่งจะส่งมาที่บ้าน เรามีวิธีต่อสู้กับคดีจราจรง่ายๆ ดังนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลองไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปชี้แจงว่าเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดเลย อย่างงู้นอย่างนี้ก็อ้างเข้าไปนะครับ ถ้าตำรวจเห็นว่าเราไม่ได้ทำผิดจริงก็อาจจะคืนใบขับขี่ให้แล้วก็ปล่อยเราไป แต่ว่าวิธีนี้ก็อาจจะได้ผลน้อยนัก วิธีที่สองนะครับก็ไปสถานีตำรวจอีกเช่นเดียวกันนะครับ ไปบอกเขาว่าเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดนะ ขอต่อสู้คดีในศาลละกัน แต่เรื่องนี้นะครับก็ยังมีประเด็นข้อกฎหมายอยู่ก็คือตำรวจเขาก็อาจจะไม่คืนใบขับขี่ให้ แล้วก็ดำเนินคดีในศาล อันนี้นะครับที่ตำรวจเขาไม่คืนใบขับขี่ให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ข้อกฎหมายให้ฟังครับ ในกฎหมายนะครับเขาเขียนว่าตำรวจเนี่ยจะคืนใบขับขี่ให้ก็มีสองกรณีเท่านั้น ก็คือหนึ่งได้มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็คืนใบขับขี่ได้ กรณีที่สองก็คือได้มีการชำระค่าปรับเรียบร้อยแล้วตำรวจก็จะคืนใบขับขี่ให้ ดังนั้นนะครับถ้าเราไม่จ่ายค่าปรับตำรวจเขาก็อาจจะไม่คืนใบขับขี่ให้ โดยอ้างว่าเราไม่จ่ายค่าปรับนะ ขอยึดใบขับขี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปฟ้องศาลแล้วค่อยว่ากัน แต่นะครับแต่เลย อย่าลืมนะครับคุณตำรวจ กฎหมายเขาก็บอกว่า คุณมีสิทธิ์เรียกเก็บใบขับขี่ไว้เป็นการชั่วคราวเท่านั้น ชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้เป็นเดือน เก็บไว้เป็นเดือนนี่จะเรียกว่าชั่วคราวได้อย่างไร จริง ๆ แล้วการที่ประชาชนไปที่สถานีตำรวจแล้วแจ้งว่าขอต่อสู้คดีในศาลไม่ควรที่จะยึดใบขับขี่ไว้นะครับ ไม่ควรที่จะเอาข้ออ้างทางกฎหมายมาใช้ เพราะว่าถึงไม่มีใบขับขี่คุณก็ฟ้องศาลได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรียกเก็บได้เป็นการชั่วคราวเท่านั้น ผิดถูกก็ไปว่ากันในศาลนะครับ ถ้าหากใช้กฎหมายแบบนี้ประชาชนก็จะได้รับความเดือดร้อน ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใบแทนใบขับขี่เนี่ยหรือว่าใบสั่งเนี่ยเขาใช้แทนใบขับขี่ได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ดังนั้นนะครับถ้าภายในเจ็ดวันเนี่ยคนขับรถเข้าไปพบกับตำรวจนะครับ แล้วก็บอกว่าขอต่อสู้คดี ก็ควรจะคืนใบขับขี่ให้นะครับ อย่างเนี้ยถึงจะเรียกว่าเรียกเก็บใบขับขี่ไว้เป็นการชั่วคราวเท่านั้นครับ เรื่องนี้นะครับเป็นปัญหาทางกฎหมายอยู่ ซึ่งถ้าใครเห็นว่าตำรวจเรียกเก็บใบขับขี่ไว้นาน หรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องไปฟ้องศาลเพื่อให้ศาลพิพากษามาเป็นบรรทัดฐานว่าจริง ๆ แล้วตำรวจสามารถเรียกเก็บใบขับขี่ไว้ได้กี่วัน หรือว่าคำว่าชั่วคราวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาดูเรื่องของคดีจราจรกันต่อนะครับ เมื่อท่านไปแจ้งต่อพนักงานสอบสวนว่าขอต่อสู้คดีในศาลแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็จะต้องสรุปรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ส่งฟ้องศาลหลังจากนั้นครับก็ให้ศาลตัดสินมาว่า จริงๆ แล้วการที่ตำรวจมาจับท่านเนี่ยท่านเป็นฝ่ายถูกหรือว่าเป็นฝ่ายผิดกันแน่ ถ้าศาลพิพากษามาเราก็จะมีแนวทางการใช้กฎหมาย ทั้งประชาชนแล้วก็ตำรวจ ดังนั้นนะครับจะฟ้องคดีหรือไม่ฟ้องเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณเลือกได้ครับ